ความเชื่อค่ะ ขยับมาทางนี้
ค่ะ
มีเรื่องชวนขนลุกอีกแล้วค่ะ
อะไรอีกอะ
อืม
เรื่องราวเกี่ยวกับน้องตุ้มน้องตุ้มปริญญาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
นักมวยนะนักมวยคนสวยนะ
ใช่ใช่น้องตุ้มเราเนี่ยแหละค่ะ
อา
รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์คือนักข่าวของเราเนี่ยไปเจอนะคะเขาเล่าให้ฟังเดี๋ยวเอาคุณผู้ชมมาฟังพร้อมกันค่ะ
อุ๊ย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าตัวเดินทางไปสอนมวยที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะแล้วปรากฏว่าปวดท้องกระทันหันค่ะ
ค่ะ เออ
ค่ะ
คือตอนนั้นปวดมากค่ะ ปวดแบบว่าเอ้ยต้องบินกลับประเทศไทยในทันทีค่ะ
อ้อ เป็นไรอะ
ในระหว่างนั้นค่ะ เจ้าตัวก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ กับสร้อยคอที่ใส่อยู่กับคอเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ
อ้อ
คือที่ใส่อยู่คุณผู้ชมเห็นภาพไหมคะ
ค่ะ
นั่นคือครุฑแบกเสมาค่ะ
อืม
ครุฑแบกเสมาหลวงพ่อโอภาสีค่ะ ก็คือบอกขอพรตอนนั้นแบบปวดท้องมากบอกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ได้กลับประเทศไทยแล้วกัน เพราะว่าตอนนั้นไม่ไหวจริงๆค่ะ หลังจากที่ถึงประเทศไทยปุ๊บคุณผู้ชมเชื่อไหมคะไส้ติ่งแตกค่ะ
อุ๊ย
ฮะ
เจ้าตัวบอกว่าเจ็บมากคือเจ็บปางตายอ่ะเจ็บเกินกว่านักมวยคนหนึงจะทนไหวอ่ะ
เออ ค่ะ
น้องตุ้มนี่คือจริงๆร่างกายแข็งแรงอึดอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อืมๆ
พอเจอแบบนี้เข้าไปโอ้โหคุณผู้ชมมันเจ็บมากค่ะ ซึ่งหลังจากที่ไส้ติ่งแตกค่ะ ก็ทำการผ่าตัดใหญ่ค่ะ เป็นการด่วนค่ะ สุดท้ายคือรอดกลับมามีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือแพทย์ด้วย ส่วนหนึ่งเป็นความเชื่อกำลังใจเนี่ยค่ะ จากหลวงพ่อครุฑแบกเสมาเนี่ยแหละคุณผู้ชม ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยทำให้เจ้าตัวเชื่อแบบสุดใจเลยนะคะ นี่เป็นความเชื่อของน้องตุ้มนะคะว่า
ค่ะ
ครุฑแบกเสมาหลวงพ่อโอภาสีที่สวมใส่ที่คอเนี่ยแหละค่ะ รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กราบไหว้และก็นับถือมาตลอดชีวิตของเธอ
อืม
ช่วยคุ้มครองทำให้รอดชีวิต คือมาจากมาจากฟิลิปปินส์อ่ะกลับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มาผ่าตัดที่ไทยแล้วปลอดภัยด้วยเอาไปฟังปาฏิหาริย์จากน้องตุ้มกันเลยค่ะ
โอ้โฮ
ต้องบอกก่อนว่าองค์เนี่ยเป็นครุฑแบกเสมาของหลวงพ่อโอภาสี ไปทำงานที่ฟิลิปปินส์ไปสอนมวยไปโชว์ตัว แล้วก็ปวดท้องมาก ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเพราะว่าสื่อสารกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ ก็เลยอธิษฐานองค์นี้แหละ วางที่ท้องบอกถ้าลูกจะเป็นอะไรขอให้กลับไปเป็นที่ประเทศเรา แตกแบบเจ็บมาก เจ็บเกินกว่าที่นักมวยคนหนึ่งจะทน จนแบบกำหนดลมหายใจแล้ว แต่องค์นี้ยังอยู่ในคออยู่เสมอ ความอึดความถึกนะไส้แตกนะ ตุ้มก็เป็นคนคนหนึ่งต่อให้เป็นนักมวยก็ช่าง เพราะฉะนั้นตุ้มเชื่อสุดใจเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครอง
เรื่องของคนไทยนะคะ เรื่องแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อืม
เรื่องเหรียญเรื่องอะไรใดๆเนี่ยค่ะก็
ค่ะ อืม
ฟังแล้วปวดท้องเลยอะ
ถือว่ายึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ
มวนท้องเหรอ?
อันนี้น่าจะไม่ได้ทานข้าวนะคะ
<chuckles>